เตรียมได้เลยฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากถึงแม้จะไม่มีวัคซีนโควิด สิบเก้า เราก็วางมาตรการป้องปรามไว้เรียบร้อยแล้วคือเข้ามาต้องกักโรคเวลา สิบสี่ วันกักโรคอาจจะต้องมีใบรับรองว่าไม่ผ่านโรคมาแล้วนะไม่มีโควิด สิบเก้า และเข้ามากักโรคเวลา สิบสี่ วันก็มีให้เลือก High Medium Low ว่าจะพักในรูปแบบไหนนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้ง นักลงทุนระยะแรกก็ปล่อยนักลงทุนเข้ามานะตอนนี้ก็เปิด worldwide แล้วคนก็เริ่มเข้ามาบ้างแล้วถึงแม้ไม่มีวัคซีนโควิด สิบเก้า เราก็สามารถที่จะดำเนินอยู่ได้ตอนนี้ไทยอยู่ได้สบายเลย นะครับเพราะเรามีทรัพย์ในดินถิ่นในสินในน้ำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าฉีดวัคซีนครบ ประเทศต้นๆคนมันแออัดเนี่ยมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันเหนื่อยมันอยากคนอยากเที่ยวมันก็เคยเที่ยวนะมันก็จะออกเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งยุโรปมันจะแห่มายังประเทศไทย พอแห่มายังประเทศไทย นะครับการท่องเที่ยวจะพุ่งสูงขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจในหัวข้อที่หุ้นส่วนให้ความสนใจก็คือสภาวะเศรษฐกิจปีหกสี่ นะครับรับรองพุ่งไม่หยุดเตรียมรับมือได้เลย นะครับผมโพสต์ข้อความนี้ไปนะครับให้หุ้นส่วนโหวตก็ได้รับความสนใจเป็นอันดับสองแล้วก็พุ่งฉูดแล้วคนสนใจมันจะดีขึ้นดียังไงจะเตรียมรับมืออย่างไร นะครับผมอธิบายสถานการณ์ของโลกและสถานการณ์ในประเทศไทยในเชิงการวิเคราะห์ให้ฟังก่อนนะครับจากนั้นผมจะอธิบายเชิงสังเคราะห์ไม่มีภาพอินเสิร์ตประกอบอะไรทั้งนั้น นะครับ ในเรื่องของสถานการณ์ของโลกตอนนี้ นะครับสถานการณ์จากปัจจัยภายนอกทำไมเราต้องรู้อ่ะ ปัจจัยภายนอกต้องรู้ถ้าคุณจะรู้ปัจจัยภายในคุณต้องรู้ปัจจัยภายนอก นะครับการบริหารจัดการประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศภาค เอเชียคุณต้องรู้โลกก่อนนะครับแล้วคุณก็รู้สโคปไล่ลงมาไล่ลงมาลงมาว่ายุทธศาสตร์แต่ละ ภูมิภาคก็ทำอะไรกัน ตอนนี้สถานการณ์ของโลกเป็นอย่างไร สถานการณ์ของโลกกำลังเริ่มมีการใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดให้กับประชาชน นะครับเริ่มที่ไหนก่อนเริ่มที่จีนเริ่มที่รัสเซียโดยรัสเซียกับจีนฉีดวัคซีนวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยไม่ผ่านการทดลองเฟสที่สี่เฟสที่สี่คืออะไรคือการทดลองในคนหมู่มาก ในสหรัฐอเมริกาในอังกฤษ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนแล้วแต่ผ่านเฟสสี่ไปเรียบร้อยแล้วคือผ่านคนหมู่มากต้องใช้ระยะเวลา ในการ ทำวัคซีนโควิด สิบเก้า หนึ่งถึงสอง ปีล่วงหน้าก่อนการแพร่ระบาด คำถามคือ สหรัฐอเมริกาอังกฤษ เอ้ยไปเอาโควิด สิบเก้า มาจากไหนล่วงหน้าปีถึงสองปี นะครับตอนนี้พอฉีดก็เริ่มมีปัญหาข้างเคียงสำหรับคนที่เคยแพ้ คำถามคือเขาเอาโควิด สิบเก้า มาจากไหน นะครับสิ่งที่ตามมาคือ นะครับมีการตรวจสอบพบว่าโควิด สิบเก้า นั้นไม่ได้มีการติดที่แรกในอู่ฮั่นของจีนแต่กลับไปติดในสหรัฐอเมริกาและติดในประเทศฝรั่งเศสก่อนที่จะมาระบาดใน อู่ฮั่นของจีนอันนี้สิ่งที่พวกเราควรรู้เป็นพื้นฐาน หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พ่ายแพ้การเลือกตั้งและไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง การที่ทรัมป์พ่ายแพ้ผลการเลือกตั้งก็มีการฟ้องร้องสิ่งที่ตามมาก่อนการเลือกตั้งทรัมป์พยายามจะเอาโควิดนะเอาวัคซีนมาฉีดให้คนอเมริกันเพราะคนอเมริกันติดโควิด สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่งของโลกมีคนตายมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ การต่อสู้ทางการเมืองก็มีการสกัดไม่ให้มีการ ฉีด วัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะเกรงว่าทรัมป์จะเอากรณีนี้เป็นกรณีการหาเสียงจึงมีการสกัดกั้น การสกัดกั้นดังกล่าวส่งผลทำให้ทรัมป์พ่ายแพ้การเลือกตั้ง พอทรัมป์พ่ายแพ้การเลือกตั้ง ก่อนจะพ้นจากตำแหน่งทรัมป์เร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้สร้างคะแนนนิยม และก็หวังที่จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ในขณะที่โจไบเดน ก็ยืนยันว่าถ้าเขารับดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีปุ๊บเขาก็จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยล้านโดสให้กับคนอเมริกันทั้งหมดซึ่งต้องฉีดเป็นทั้งหมดต่อคนสองครั้งคนหนึ่งก็ห่างกันประมาณสองเดือนโดยประมาณ นะครับ เฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาคงอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในช่วงท้ายปีในไตรมาสที่สี่ การคงอัตราดอกเบี้ยท้ายปีในไตรมาสที่สี่เนี่ยส่งผลทำให้อะไรส่งผลทำให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเขากำลังขอให้สภาคองเกรสผ่านงบประมาณ นะครับสนับสนุนอเมริกันชนนะครับประมาณหกร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งสัปดาห์ในการดำรงชีพในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา สถานการณ์ของโลกนะครับไม่ว่าตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็นทอง น้ำมันต่างมุ่งความหวังไปที่วัคซีนโควิด สิบเก้า ทำให้พอมีความหวังในการฉีดวัคซีนปุ๊บ <coughs> ตลาดหุ้นดีขึ้นทองดีขึ้นน้ำมันแพงขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่า ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ซาอุดิอาระเบีย จะจับมือ กับรัสเซียเขาเรียกว่า โอเปก plus นะครับ โอเปก ธรรมดาเนี่ยซาอุดิอาระเบียเป็นประธานมีกลุ่มตะวันออกกลางแต่คราวนี้มีรัสเซียร่วมด้วยก็เป็น โอเปก plus เขาจะลดกำลังการผลิตก็เพิ่ม <coughs> ราคาน้ำมันเกิดขึ้น เอาล่ะ นั่นคือสถานการณ์โลกที่ดูดีขึ้นดีขึ้นในช่วงปลายปี ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จ วัคซีนโควิด สิบเก้า จะเริ่มมาตอนนี้ก็มาอย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับและสิ่งที่ตามมาคือความเชื่อมั่นมันจะเกิดขึ้น นะครับ จุดเขาเรียกว่าต่ำสุด สังคมประเทศการเมืองเมื่อมีจุดต่ำสุดเหมือนเปลวขึ้นที่ม้วนลงสู่จุดต่ำสุดก็จะพุ่งขึ้นสู่สูงอยู่เสมอ นะครับในประเทศไทย เราแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก สิ่งที่ตามมาคือตัวแปรต้นตามยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยโดยมีเฟสที่หนึ่งป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเฟสที่สองนะครับเศรษฐกิจ นะครับ ปฏิรูปประเทศและการเลือกตั้งท้องถิ่นและก็เฟสสุดท้ายคือเฟสที่สำคัญที่สุดคือการเข้าสู่แดนศิวิไลซ์ถ้าเราวางหลักได้แม่นยำยุทธศาสตร์ประเทศจะเดินสู่เป้าหมาย และตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกที ตอนนี้จากสิ่งที่เราทำและถูกหลักก่อนหน้าแรกๆพลเอกประยุทธ์ทำผิด ไปเยอะตอนนี้ก็เก่งขึ้น นะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาคือพอมีตัวแปรต้น การแก้ปัญหาโควิดได้ มีการทำโพลของการท่องเที่ยวว่าประเทศไหนที่อยากจะมาท่องเที่ยวมากที่สุดในประเทศจีนนะครับทำโพลในจีนเขาบอกอยากจะมาไทย นักลงทุนทั่วโลกมีการทำโพลขึ้นมาก็พบว่าอยากมาลงทุนที่ไทยมากที่สุดเพราะดูแล้วปลอดภัย สามารถแก้ไขปัญหาได้ ทำให้ตัวแปรตาม นะครับที่เกิดขึ้นจากการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่ง เศรษฐกิจ นะครับสังคม การเมือง ก็จะเกิดเป็น positive sum game เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าจะเกิดอะไรในประเทศไทยถ้าพูดถึงสโคปภายในประเทศมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาเกิดจากอะไรเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเราปฏิเสธไม่ได้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ จุดต่ำสุดผ่านไปแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็จะแห่เข้ามาถึงแม้คนจะเข้าใจว่าหมอเป็นคนแก้ไขปัญหาก็แล้วแต่ นะครับนักท่องเที่ยวก็จะแห่เข้ามาคนก็จะมารักษาพยาบาลมากขึ้น นะครับ เรื่องของนักท่องเที่ยวก็จะมีมากขึ้น นักลงทุนก็จะมีมากขึ้นสิ่งเหล่านี้สามประการที่มันกำลังเกิดขึ้นที่มันจะเกิดขึ้นและตอนนี้มันเริ่มเปิดทางเข้ามาแล้ว นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะเป็นฮับศูนย์กลางที่สำคัญของเอเชียที่ทุกคนแห่เข้ามา ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ World Bank ประเมินว่าเอเชียจะลำบากที่สุดเพราะอะไรเพราะว่ารายได้หลักของเอเชียมีรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยวซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย แต่คราวนี้ พอเราแก้ไขปัญหาโควิดได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ละประเทศก็อยากจะมาลงทุนอยากมาท่องเที่ยวและอยากมารักษาในประเทศไทยสามประการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นหมายความว่าเตรียมได้เลยฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากถึงแม้จะไม่มีวัคซีนโควิด สิบเก้า เราก็วางมาตรการป้องปรามไว้เรียบร้อยแล้วคือเข้ามาต้องกักโรคเวลา สิบสี่ วันกักโรคอาจจะต้องมีใบรับรองว่าไม่ผ่านโรคมาแล้วนะไม่มีโควิด สิบเก้า และเข้ามากักโรคเวลา สิบสี่ วันก็มีให้เลือก High Medium Low ว่าจะพักในรูปแบบไหนนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้ง นักลงทุนระยะแรกก็ปล่อยนักลงทุนเข้ามานะตอนนี้ก็เปิด Worldwide ละคนก็เริ่มเข้ามาบ้างแล้วถึงแม้ไม่มีวัคซีนโควิด สิบเก้า เราก็สามารถที่จะดำเนินอยู่ได้ตอนนี้ไทยอยู่ได้สบายเลย นะครับเพราะเรามีทรัพย์ในดินถิ่นในสินในน้ำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าฉีดวัคซีนครบ ประเทศต้นๆคนมันแออัดนะมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันเหนื่อยมันอยากคนอยากเที่ยวมันก็เคยเที่ยวนะมันก็จะออกเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งยุโรปมันจะแห่มายังประเทศไทย พอแห่มายังประเทศไทย นะครับการท่องเที่ยวจะพุ่งสูงขึ้น ไกลที่ลงทุนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งผมเคยบอกไว้ว่าในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวการลงทุนต่างๆคุณทำไว้ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ปีหกสี่เป็นต้นไปมันจะดีขึ้น เพราะมันเป็นจุดต่ำสุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วมันจะต้องพุ่งสูงขึ้นมันจะไม่ต่ำสุดแล้ว เพราะทุกประเทศมันต้องวิ่งแล้วนะที่ผ่านมามันมันเดินมันหมดแรงมันเดินช้าลงช้าลงจนหยุดไปละหยุดมันหยุดได้ไม่นานหรอกมันก็ต้องวิ่งคราวนี้มันจะวิ่งช้าวิ่งเร็วไทยมีโอกาสวิ่งเร็วมากกว่า นะครับเราปฏิเสธไม่ได้เราจะต้องมีการปฏิรูปการเมืองนะครับปฏิรูปสังคมเศรษฐกิจและการเมืองเนี่ยเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมถึงเรียนอธิบายว่าไงว่า ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสแรก พัฒนาเศรษฐกิจ ปฏิรูปประเทศและการเลือกตั้งท้องถิ่นจากนั้นจะเข้าเฟสสุดท้ายคือแดนศิวิไลเห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักเชิงสังเคราะห์ไว้ได้ วางยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยแม่นยำยุทธศาสตร์ไม่มีทางหลุด เพราะเราเข้าใจ timing ไง เราเข้าใจอดีตไงเราจึงรู้ปัจจุบันแน่นอนพอรู้ปัจจุบันอย่างลึกซึ้งเราย่อมรู้อนาคตไงอนาคตยังไงมันก็ดี ผมจึงเรียนย้ำนะครับผมพูดมาหลายปีนะล่วงหน้าปีหกสอง หกสามผมบอกว่าแย่ปีหกหนึ่งผมบอกว่าแย่มันจะแย่ลงแย่ลงเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ผมพูดมาหลายปีแล้วนะ ปี ห้าเก้า นะผมก็บอกว่าปีหกสิบไม่ดีผมบอกว่าไล่ไม่ไม่ดีตลอด แต่ปีหน้าเนี่ยผมบอกเลยฟันธง มันจะดีขึ้นดีก็ยังบอกว่า ผิดหูผิดตาดีจนเอาไม่อยู่แล้ว นะครับใครทำธุรกิจอยู่ก็เตรียมพร้อมให้ดีนะครับ เตรียมพร้อมนี่หมายความว่าต้องลงทุนไปทั้งหมดนะต้องคิด คุณต้องจัดสรรทางความคิดในปัญญา วางระดับชั้นความคิดวันหนึ่งต้องทำอะไรเจออย่างนี้สถานการณ์แบบนี้คุณต้องเขียนในกระดาษต้องให้ชัดว่าคุณจะปรับกลยุทธ์ทางการเมืองอย่างไรคุณจะปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจอย่างไรคุณจะปรับกลยุทธ์ทางสังคมอย่างไรพอคุณปรับกลยุทธ์ได้ปุ๊บ ให้เหมาะกับตัวเราเองครอบครัวเราเองธุรกิจของเราเองพอปรับได้ปุ๊บ ก็จะเข้าสู่สถานการณ์แต่ก็ต้องมีก๊อกเอ้ยสมมติว่าเกิดมันแย่นะเราจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรถ้าเราเตรียมหลังอย่างนี้ไว้ไม่มีคำว่าพลาด แต่แล้วก็ตามผมฟันธงเลยในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ หลังจากวัคซีนโควิด สิบเก้า ออกมานะครับทั่วโลกจะพุ่ง สภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นดีแบบผิดหูผิดตาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถึงแม้ว่าจะเกิดความวุ่นวายอะไรอีกจะไม่สามารถสกัดกั้นอยู่ใครมาขวางทางใครจะมาวุ่นวายใครจะมา ไม่อยู่แล้ว แต่มันก็จะเกิดการปรับตัวใครที่ล้าหลังล้าสมัยโบราณค่ำครึมันจะถูกเปลี่ยนแปลงโดยสังคม นะครับสิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นและปัจจัยสำคัญเชิงการเปลี่ยนแปลงคือนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ ใครยังคิดการเมืองแบบเดิมคิดเศรษฐกิจแบบเดิมคิดสังคมแบบเดิม คุณเตรียมได้เลย นะ คุณเตรียมตัวเองได้เลยว่า คุณจะเป็นบุคคลที่ล้าหลังและไม่ทันกับโลกโลกกำลังจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนในรูปแบบใหม่อย่างที่ไม่เคยเปิดขึ้นมาก่อนผมเคยสังเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันจะเปลี่ยนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเขาเรียกว่าการปฏิวัติ ไม่ใช่แค่การรีฟอร์มหรือการจะเป็นการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก ทั้งอุตสาหกรรมสังคมเศรษฐกิจการเมืองจะเปลี่ยนหมดเลย นะครับใครมีธุรกิจในประเทศใดโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวเตรียมรับมือให้ดี นะผมว่าเอาไม่อยู่งานนี้ นะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยล่ะนะฮะธุรกิจต่างๆนะจะเฟื่องฟูอย่างเต็มรูปแบบ รัฐบาลถ้าไม่มีการเตรียมพร้อมเรื่องนี้ในการรับมือไม่วางกลยุทธ์ในการรับมือพอคนจำนวนมหาศาลผมใช้คำว่ามหาศาลนะไม่ใช่มาจำนวนมากนะมหาศาลจะแห่เข้ามาอย่างประเทศไทยมันจะเกิดความวุ่นวายเพราะมันจะแห่มาทำการจับจองซื้อขาย นะครับแล้วก็แห่มาทำธุรกิจภายในประเทศไทยถ้าไม่จัดระบบไว้ให้ดีนะ หายนะจะบังเกิดนะธุรกิจต่างๆขนาดกลางขนาดเล็กก็เช่นกันต้องเตรียมพร้อมเพราะว่ามันจะมากันครั้งใหญ่เลยต้องจัดการระบบกันให้ดีคราวนี้มันจะมาจากต่างประเทศความเชื่อมั่นมันจะฟ่วงฟูขึ้นมานะอยู่ที่ใครอยู่ที่ผู้นำด้วยนะครับ ส่วนสถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นยังไงรับรองมั่นคงนะปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์จะมั่นคงกว่าเดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไหวหวั่น ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น